สวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC แหม่มมูต้องมนต์ทุกคนทุกช่องทาง ทั้งทาง TikTok แล้วก็ทาง YouTube นะคะ วันนี้ก็จะมาอวดไพ่ มนต์เทวาที่เพิ่งสั่งผลิตไปแล้วก็เพิ่งเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ ก็กล่องเนี่ยแหม่มออกแบบเป็น magnet นะคะ เพราะว่า อยากได้ความแข็งแรงแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นานๆนะคะ ข้างๆก็จะเขียนว่ามนต์เทวา เป็นไพ่ ที่แหม่มใช้ AI ในการ generate ออกมานะคะ ทั้งหมดจะมี 109 ใบ เนาะ นะคะ ก็เสร็จสิ้นใช้กล่องเป็นกล่องสีดำก็มีขนาดที่จะใหญ่กว่าไพ่ออราเคิลทั่วไปนะคะเพื่อนๆ คือแหม่มชอบความ จะให้เปรียบเทียบแหม่มชอบไพ่ขนาดของไพ่ deck นี้มากนะคะ ตัวนี้ จะมีขนาดที่ประมาณ 17.5 นะคะ ไพ่ deck นี้จะอยู่ที่ประมาณ 17 17 17.5 ซึ่งมันจะใหญ่กว่าไพ่ออราเคิลของไทยเราทั่วๆไปแหม่มชอบความขนาดใหญ่ของไพ่ก็เลยเลือกเป็นขนาด 17.5 จะเห็นได้ว่ามันจะ ใหญ่กว่าเยอะเลยนะคะ นี่ นะคะ มันจะมีความ ใหญ่กว่าเยอะเลย ซึ่งมันก็จะ ตรง ความต้องการพอดีพอดี ซึ่งก็ขนาดไพ่ก็จะเท่ากับไพ่ของตัว deck นี้ อ่ะ เรามาเริ่มดูกันเลย กล่องเป็นกล่อง magnet นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น ข้างหน้าเนี่ยแหม่มออกแบบให้มันดูมีความลึกลับ ให้มันดูมีความ น่าค้นหา หรือว่าเราเดินเข้าไปในที่ที่เราไม่รู้จักไม่คุ้นเคย หรือไปในสถานที่ที่เราแบบไม่เคยเจอ หรือเป็นสถานที่ที่เป็นมนต์ เหมือนเราไปถ้ำนาคามนนาคา เราไปเจอมนต์แบบ ตรึงตราตรึงใจบางสิ่งบางอย่างในสถานที่ที่เราได้ไปนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิมิตฝันหรือเข้าไปอยู่ในห้วงของความฝันแบบใช้เป็นแนวแบบนั้น ซึ่งหน้าไพ่แต่ละไพ่เนี่ย ค่อนข้างที่จะ มีความหมายลึกซึ้ง ซึ่งจากการที่ generate ออกมานะคะ ทั้งหมด 109 ใบก็จะดูอย่างนี้เลยแหม่มว่าจะลงขอบเองนะคะ ขอบว่าจะลงเป็นสีแดงแต่ยังไม่ได้ลงนะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าไพ่กัน นะคะ ก็เยอะอยู่นะ 109 ใบ คือแบบ คือหนามากอะประมาณเนี้ย คือหนาเลยอะ ก็ประมาณอุ้งมือหนึ่งได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ ก็คือจับได้พอดีนะคะ แล้วก็ ตัวกล่องก็มีความแข็งแรงมาก นะคะ สวย แล้วก็ใหญ่ ใหญ่กว่าไพ่ออราเคิลทั่วๆไปเนาะ ก็จะใหญ่เลยนะคะ อ่ะเรามาดูหน้าไพ่กัน ไพ่จะเป็นแบ่งออกเป็น Oracle กับยิปซี ยิปซีจะมี 78 ใบ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น Oracle เสริมเข้ามานะคะ เป็นไพ่พิเศษเพิ่มเสริมเข้ามา ซึ่งมันอยากให้มันอยู่ใน deck เดียวกัน เพื่อ ง่ายต่อการใช้งานของตัวเองด้วยนะคะ ส่วนไพ่ Oracle จริงๆ ที่จะมีออกมาอีกเนี่ย ที่เป็นแนวไทยๆเนี่ย จะออกมาอีก 109 ใบ ซึ่งยังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จเดี๋ยวจะมาอวดนะคะ มาเริ่มกันที่ไพ่ ใบแรก The Fool The Fool ก็คงยังคงคอนเซปต์ The Fool อยู่ก็คงยังเป็นเด็กที่ แต่ว่า The Fool มันจะมีดอกบัว นั่นหมายถึงว่าบางทีอาจจะมีความยับยั้งชั่งใจนิดนึง อาจจะไม่ใช่แก่นเซียวจนเกินไป หรือกล้าจนเกินไป อาจจะมีความแบบฉุดคิดบ้าง นะคะ แล้วก็ยังคงความสดใส ยังคงความแบบกล้าเสี่ยงอยู่เหมือนเดิม ก็คือเดินบนผิวน้ำที่ไม่ได้กลัวอะไรเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ยังคง อิง Rider Waite อยู่นะ ไม่ได้แบบมือใหม่ก็อาจจะใช้ได้ นะคะ หลังไพ่ลืมให้ดู กระดาษก็จะเป็น 350 แกรมนะคะ มีความแข็งแรง แล้วก็หลังไพ่ก็จะเป็นอุณาโลมนะคะ สัญลักษณ์อุณาโลมขึ้นลง ซึ่งในสัญลักษณ์อุณาโลมก็จะเป็นอุณาโลมซ้อนอุณาโลมเข้าไปอีก <laughs> เป็นอุณาโลมซ้อนอุณาโลมนะคะ จะเห็นมันจะซ้อนกันอยู่ นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วตัวอุณาโลมด้านล่างนี่จะเป็นเหมือนองค์พระพิฆเนศนะคะ เป็นสัญลักษณ์งวงลงมาทางนี้ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ก็มีความหมายแฝงแหละ <laughs> เพราะว่าแบบทำใช้เองไง ก็ต้องมีความหมายเยอะแยะมากมายก่ายกองไปหมดนะคะ ฉะนั้นก็คือความหมายโดยเชิงลึกเนี่ยแบบค่อนข้างจะรู้เป็นการพิเศษเนาะ เพราะว่าไม่ได้ทำคู่มือออกมาอะไรนะคะ ก็จะเอามาเป็น The Fool นะคะ ก็จะเป็น The Magician The Magician ก็จะออกแนว อย่างที่เห็นกันนะคะ The Magician ก็จะมีสัญลักษณ์ Infinity อยู่ จะเห็นอยู่ว่าจะมีสัญลักษณ์ Infinity ตรงนี้ ค่ะ แล้วก็ The High Priestess ก็ยังคงเป็นผู้หญิง มีพระจันทร์ยังองอิง ยังคงอิง Rider Waite อยู่บ้างนะคะ มีหนังสือเนี่ยมันให้เป็นนิยามของความรู้ เป็นผู้หญิงที่มีความลึกลับ มีความรู้ มีความแบบเบื้องหลังนี่คือเป็นไม่ใช่ธรรมดานะ เป็นคนที่มีองค์ความรู้เยอะมากมายนะคะ ก็เลยให้เป็นชั้นหนังสือขึ้นมานั่นเองนะคะ The Empress ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมๆ ตาม Rider Waite นะคะ The Emperor ก็เหมือนกันนะคะ ฐานะอำนาจก็จะมี keyword ภาษาไทย แล้วก็ไพ่แหม่มจะมีสัญลักษณ์ของราศีนะคะ มีสัญลักษณ์ของราศีให้ นะคะ เป็นราศีเนี่ย เป็นอันนี้ก็จะเป็น Hierophant นะคะ เห็นไหม ก็จะเป็นไพ่สังฆราช นะคะ อันนี้ก็จะเป็น The Lover The Lover คือสวย สวยมาก มีความสวย สวยงามนะคะ Chariot ก็การเดินทาง Chariot ที่ไม่มีสฟิงค์นะคะ Chariot ก็คือเป็นหน้าไพ่ชัดเจนเลย กระดาษเนี่ยจะเป็นกระดาษด้านนะคะ สั่งผลิตเป็นด้านซึ่งสวยมากสวยมากลงพิมพ์นี้ยอมรับเลยว่าสวยจริงๆนะคะ Strength นะคะ ก็จะเป็นหมาหิมะเนาะเขาเรียกว่าหมาจิ้งจอก เป็นออกแนวจีนนะไพ่จะมีประมาณ4เวอร์ชันเลยไทยจีน ฝรั่ง ญี่ปุ่น <laughs> ตามความชอบของแม่หมอเองนะคะอันนี้ก็จะเป็น Strength นะคะ Strength นี่ผมชอบมากเลย The Hermit The Hermit นี่ก็คือสวยเลย The Hermit คือ Hermit จริงๆนะ Hermit แบบสวย อันนี้ก็เป็น Wheel of Fortune นะคะ อันนี้ก็เป็น Justice Justice ที่เป็นหุ่นยนต์ ซึ่ง ก็มีความหมายอีกแหละนะคะ ก็เป็นความหมายตามฉบับของแหม่มมูต้องมนนั่นเองนะ Hanged Man นะคะ การรอคอยนั่นเองนะ The Death เป็น The Death ที่หล่อมาก เป็น The Death ที่ไม่น่ากลัวเลย เป็น The Death ที่แบบฮิวใจสุดๆนะคะ การฟื้นฟู การตื่นรู้ การเริ่มต้นใหม่ การจบจากแยกแล้ว เปลี่ยนวิถีทางใหม่นั่นเองนะคะ ไม่ได้น่ากลัว Temperance นะคะ Temperance ก็ยัง สวยสดงดงาม Temperance เนี่ย ก็ยังคงอยู่บนน้ำนะ เห็นไหมจะมีเห็นเท้าของเขาเนี่ย ก็จะยังคงเหยียบน้ำอยู่ The Devil นะคะ นี่ The Devil The Devil เนี่ยจะมีความเป็นผู้หญิงอะ่ะจะมีปีกเป็นสีขาว แต่ผู้ชายจะมีปีกเป็นสีทอง เป็น Devil ที่ มีความยับยั้งชั่งใจอยู่บ้าง นะคะอันนี้ก็จะเป็น The Tower ซึ่งไพ่ The Tower ผมชอบมากเลยอะ เป็นไพ่ที่ generate ออกมาแล้วคือตรงใจมาก แล้วก็คัดไม่เยอะ The Star นะคะ The Moon The Moon ก็สวยสวยสวยจริงจัง แล้วก็ยังคงมีเห็นไหมแมงป่อง มีแมงป่องอยู่ตรงนี้นะคะ The Sun The Sun ก็สวย The Sun ก็แบบ The Sun จริงจังมาก The Sun เซ็กซี่ The Judgment The World นี่ไพ่ใบที่ 21 แล้วค่ะ The World ความสำเร็จ จะเห็นว่าเมืองเนี่ยจะมีความเป็นสีทอง โลกก็จะเป็นสีทอง เมืองที่ผู้ชายคนนี้มองเข้าไปก็คือเหมือนกับว่าเป็นความบุกเบิก เป็นความแบบการเดินทางที่แบบจนจุดแบบ สุดท้ายแล้วของการเดินทางของเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือความสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นไพ่ถ้วยแล้ว ก็จะเป็นถ้วย Ace of Cups นะคะ ก็ความอุดมสมบูรณ์นะมี สัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ Two of Cups นะคะก็เป็น Two of Cups Two of Cups ที่เป็นแบบ Two of Cups Wine ซีรีส์ Wine Three of Cups เป็นการสังสรรค์ก็จะมีเบียร์นิดนึง Four of Cups นะคะ Five of Cups Six of Cups Seven of Cups นะคะ Ace of Cups Nine of Cups Ten of Cups แล้วก็เป็นอัศวินถือถ้วยแล้วนะคะ ก็เป็นราชาถือถ้วย ราชินีถือถ้วย อันนี้ก็คือสวยมาก ไพ่แบบนี้คือสวยมาก คือเป็นแม่สี่เรือนจริงจังมากเลย คือมีความแบบละมุนละมุนสมกับ Queen of Cup เลยนะคะ มีความแบบใจดี ใจเย็น มีความแบบละเมียดละไมแบบอ่อนหวานตามแบบฉบับของ Queen of Cup เลย Page of Cup ก็จะเป็นแมวกินมาม่า Page of Cup ก็จะเป็นดาบแล้วนะคะ Ace of Swords Two of Swords Two of Swords คือแบบหล่อละมุน Three of Swords ค่ะแล้วก็เป็น Four of Swords Five of Swords นะคะ Six of Swords ไปเร็วๆเนาะ Seven of Swords Eight of Swords เอ้ยไพ่ใบนี้สวย แหม่มชอบไพ่ใบนี้มากตอน generate ออกมาคือแบบชอบมาก Nine of Swords Nine of Swords จะเป็นออกจะแนวหลอนๆน่ากลัวนิดนึงนะ dark นิดนึงนะ Ten of Swords ก็น่ากลัวนิดนึงนะ ก็เป็นเด็กถือดาบ อัศวินถือดาบนะคะ ราชินีถือดาบ King of Swords แหม่มให้ความหมายของไพ่มันออกมาแนวแบบร่วมสมัยเป็นปัจจุบันมากนะคะ ฉะนั้นเนี่ยความหมายของ King of Swords แบบว่า Queen of Swords ก็จะเป็นในเรื่องของงานจริงๆ จังๆสำหรับแบบว่าใช้ทำนายในการทำงานได้เลยนะคะ อ่ะหนึ่งเหรียญ สองเหรียญ สามเหรียญ อันนี้สี่ดิทีสี่สามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญหกเหรียญนะคะ เป็นความจิตใจดีนะ เหมือนแบบเป็นสถานสงเคราะห์เลี้ยงเด็กเต็มไปหมด Seven of Pentacles นะคะ Eight of Pentacles เนี่ย คือถ้าเป็นตัว Rider Waite อ่ะ เขาจะเป็นเหมือนคนกำลังนั่งตอกตัวเงินอยู่ เดี๋ยวให้ดู ซึ่งตัวเนี้ยมันใช้เป็นคนเต้นบัลเล่ต์เพราะว่าเขามีความพยายาม มีความแบบตั้งใจอดทนในการแบบว่ากว่าจะออกแบบดีไซน์ กว่าจะฝึกฝนจนชำนาญได้ มันก็เหมือนกับการทำอาชีพบางในหลาย ๆ อาชีพที่ต้องใช้ความอดทนสูง ที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นต่อเนื่องนะคะ ฉะนั้นก็เลยใช้ตัวแทนเป็นการเต้นบัลเล่ต์มาแทน อันนี้ก็จะเป็น9เหรียญ10เหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญก็เป็นตัวแทนบุคคลนะคะ อันนี้เป็นตัวแทนบุคคลทั่วไปเลย King of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญของเราก็จะออกแนวแบบ ทำงานนิดนึง เป็นคนแบบตั้งใจทำงาน หนึ่งไม้เท้า สองไม้เท้า สามไม้เท้า สี่ไม้เท้า ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้า ถ้าตาม Rider Waite จะเป็นไม้เท้าที่มัน เขาเรียกว่าไม้เท้าที่มันขัดกันอยู่แบบนี้ ใช่ไหมคะ หมายถึงความขัดแย้ง ความเห็นต่าง แต่ไพ่ Five of Wands ของแหม่มจะ ให้มันมีความเห็นต่างหมายถึงหนังสือที่มันมีหลายเล่ม หนังสือมี5เล่ม ในแต่ละหนังสือก็จะมีคนเขียนที่ไม่เหมือนกัน ความคิดไม่เหมือนกัน แนวคิดไม่เหมือนกัน การทำงานไม่เหมือนกัน อิริยาบถ บทบาทไม่เหมือนกัน ฉะนั้นก็เลยให้เป็นความขัดแย้งของความรู้ ความสามารถ ความเห็นต่างกัน การที่มันแบบไม่ลงกันด้วยความเห็น ฉะนั้นก็จะมีหนังสือหลายเล่มที่มันทับกันอยู่ คือความคิดที่ไม่เหมือนกันเลย หนังสือแต่ละอย่างก็จะมี เขาเรียกว่า มี signature มีความเป็นของเขา ฉะนั้นน่ะหนังสือมันควรที่จะ ไม่ทะเลาะกันเองอ่ะ หมายความว่ามันเป็นความเห็นต่างที่ไม่มีใครผิดใครถูก หนังสือเล่มนี้ก็ดี หนังสือเล่มนี้ก็ดี ฉะนั้นไม่มีใครผิดใครถูก ฉะนั้นมันเป็นการขัดแย้ง ในเรื่องของมุมมองนะคะ ไพ่แต่ละไพ่เนี่ยแหม่มใส่ความหมายความ เข้าไปเยอะมากนะ ถ้าให้เล่าแต่ละใบแต่ละใบหรือว่าสีของไพ่ต้นไม้อะไรที่มันเกี่ยวเนื่องในหน้าไพ่นี่มีความหมาย หมดนะคะ มีความหมายไปในเชิง คล้ายๆกับ Rider Waite เลยนะ อันนี้ก็เป็น Six of Wands ความสำเร็จนั่นเองก็คือจะเป็นยา Seven of Wands นะคะ ก็คือความ การแข่งขันความหวังงานที่มันมาผุดมาเรื่อยๆ อันเนี้ยแหม่มให้เป็นดอกไม้อันเนี้ย เพราะว่าดอกไม้นี่มันมีความหมาย Nine of Wands Ten of Wands 10 ไม้เท้านะคะ 10 ไม้เท้าก็จะแบบ ไม่ต้องแบกมา จะแบกภาระทุกสิ่งทุกอย่าง เด็ก เด็กถือไม้เท้านะคะ ข่าวสารนั่นเอง นี่อันนี้อัศวิน อัศวินถือไม้ ควีนถือไม้ คิงถือไม้นะคะ หมดแล้วสำหรับ 78 ใบ ในส่วนของยิปซี นะคะ ในส่วนของยิปซี 78 ใบ มาดูในส่วนของ Oracle มาดูในส่วนของ Oracle กัน Oracle จะเริ่มด้วยไพ่ใบที่ 79 นะคะ สัญลักษณ์ต่างๆก็ยังคงมีนะคะ มันจะมีในเรื่องของตัวถ้าตัวยิปซีจะมีสัญลักษณ์ของธาตุ สัญลักษณ์ของราศี แล้วก็จะมี เป็น The Fool เป็นภาษาอังกฤษข้างบนที่เป็น Ing Rider Waite ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น ความหมายภาษาไทยเป็น keyword ภาษาไทยที่แหม่มใส่เข้าไป นะคะ อ่ะมาดูในส่วนของ Oracle ที่เหลือ Oracle ใบที่ 79 ถัดจากยิปซีมา 78 ก็จะเป็นเจ้าที่ เป็นไพ่ของศาลพระภูมิที่ generate มาสวยมากเลยนะชอบความมีความ <laughs> ชอบการ generate ไพ่ใบนี้มากเลยเป็นเจ้าที่ที่ดูแบบ อบอุ่นเนาะ ดูแบบ มีอะไร อ่ะใบที่ 80 นะคะใส่บาตร ใบที่ 81 ขจัดปัญหาเป็นพระพิฆเนศ ใบที่ 82 นะคะก็จะเป็นใบนี้ เขียนว่าเสื่อมโทรม ใบที่ 83 เป็นศาลหลักเมือง 84 เป็นเจ้าแม่กวนอิม ในเวอร์ชั่นแบบ ที่แบบเลือก <laughs> ความพอใจ <laughs> ไพ่พญานาคเนี่ยแหม่มขอซื้อน้องคนหนึ่งมาที่เขาใช้ AI generate ออกมาขอซื้อเข้ามาทั้งหมด 5 ภาพนะคะ ขอซื้อเข้ามาเพราะว่า AI ที่แหม่มใช้มัน generate ตัว พญานาคออกมาไม่ค่อยได้ไม่ค่อยสวยแต่หลังๆนี่ก็ไปใช้ อีกเว็บไซต์หนึ่งแล้วก็โอเคอยู่แต่ก็ ซื้อน้องเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตระกูลวิรูปักษ์ก็จะแยกเป็นพญานาค4ตระกูลเลยนะคะตระกูลฉัพพยาปุตตะ ตระกูลเอรา ปัฏฐะนะคะแล้วก็เป็นตระกูลกันหาโกตมะก็คือ4ตระกูลพญานาค4ตระกูลเลย ค่ะใบที่89นะคะ ใบที่90ใบที่91 92 93 94 95 96 97 98 90 98นี่จะเป็นคำว่าเสริมเสน่ห์ เมตตานะคะ99พระแม่ธรณี100นะคะแล้วจะเป็นภาพนี้เสริมสวย101 102อันนี้เป็นความสุขบนความทุกข์ก็คือเหมือนเฉลิมฉลองด้วยไวน์แต่ด้านหลังของไวน์ก็จะเป็นหลุมศพ นะคะ103ผัวพัน104มายา105นะคะเสียหน้า106ระเบิด107อดีตนะคะเจ้ากรรมนายเวร108อัดอั้นแล้วก็จะเป็น109นิรันดร์เป็นไพ่ใบสุดท้ายทั้งหมด109ใบ ยิปซีบวก Oracle นะคะ สวยสดงดงามกระดาษคือดีผมชอบกระดาษมากเลยอะนะคะชอบกระดาษมากแล้วก็ หลังไพ่ก็ชอบหลังไพ่ของตัวเองที่ตัวเอง generate ทำออกมาก็คือชอบมากแล้วคอยดู Oracle 109 ใบนะคะว่า Oracle จะสวยจึ้งตาแตกขนาดไหนนะคะทุกคนก็จะมีออกมาเป็น2สำรับเป็นยิปซีกับเป็น Oracle ที่แหม่มจะเอาไว้ใช้ ส่วนตัวเลยนะคะเดี๋ยวขอสับไพ่นิดนึงเนาะได้มายังไม่ได้สับเลยอะ ลื่นนะคะ เดี๋ยวจะลงขอบ ตั้งแต่ได้มายังไม่ได้คุยกับไพ่เลยได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ว่าไม่สบาย ก็เลยไม่ได้มารีวิวเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาต สับไพ่นิดหนึ่ง ไพ่ก็จะ นำพาไปซับพลังที่ เชียงใหม่นะคะซึ่งจะขึ้นดอยสุเทพไพ่นี้จะถูกนำไป ทำพิธีที่ฝั่งเชียงใหม่ภาคเหนือนะคะเพราะว่าแหม่มจะลงไปเที่ยวเนาะ เดี๋ยวจะพาคุณเขาไป รับพลังนะคะที่นู่น เพื่อเอาไว้ตรวจสอบดวงชะตาให้กับเพื่อนๆนะคะ จะได้เกิดความแม่นยำแล้วก็เป็นสิริมงคลด้วยนะคะก็จะไปล้างพลัง ต่างๆที่นู่นด้วยนะทุกคน ก็คาดว่า Oracle ก็น่าจะเสร็จพร้อมๆกันแล้วก็คงจะได้เดินทางไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวไพ่ Oracle น่ะแหม่มไม่แน่ใจว่าจะทำออกจำหน่ายไหมนะคะแต่ว่าขอดูก่อนว่ายังไง ไม่อยากวุ่นวายไง นะคะแต่ว่าเดี๋ยวมีคนมาขอ เรียนด้วยเยอะอยู่แต่ว่าเดี๋ยวขอพิจารณาก่อน สำหรับ Oracle นะคะแต่ยิปซีคงไม่ได้ทำจำหน่ายนะแต่ Oracle ยังไม่มั่นใจ เพราะ Oracle เหลืออีกนิดหน่อยก็จะเสร็จแล้วจะส่งลงพิมพ์แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะลงขอบแดง ว้าว ว้าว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  มันก็จะมีความเยอะๆอ่ะขอจับ3ใบขอตรวจสอบพลังงานไพ่นิดหนึ่ง3ใบ อ่ะมาดูสิคะว่าได้อะไรไพ่อะไรกันบ้าง โอ้โห ไพ่ใบแรกก็คือ <laughs> หนึ่งดาบมาก สายฟาด คือคุณเขาคือสายฟาดมาก เขาจะบอกพลังงานเขาคือมั่นใจมาก มีคน แบบเกินร้อยอ่ะ แบบอีโก้คือเกินร้อยเลยอ่ะ เขามั่นใจมากอ่ะ โอ้โห นะคะ อือหือ คือเขาเหมือนจะมาคอยแก้ปัญหาสำหรับใครที่เขาจะบอกว่าเขามั่นใจมากว่าทุกๆปัญหาที่ทุกคนเจอ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาจนสิ้นสุดของปัญหาจริงๆแล้วอะ เขาจะสามารถช่วยนำพาและแก้ปัญหา The Sun เนาะ The Sun เขาจะช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้แน่นอนน่ะ เขามั่นใจในตัวเขาเองมากว่าเขาจะแก้ปัญหาได้นะ ขออีก2ใบ โอ้โห และมีความยินดีมากนะคะเขามีความยินดีมาก อ่ะสายดื่ม มีความยินดี โอ้โหรางวัลนะคะประสบความสำเร็จหมายถึงรับปริญญาเนาะเขามีความ ยินดีมีความสุขแล้วก็ พร้อมมากนะคะเพราะเขาถือเหมือนกับเขาจะบอกตัวเขาเองว่าเขาพร้อมมากในการที่จะช่วยเหลือ เขา บอกว่าเขาเนี่ย สำเร็จมาแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยเขาเรียกว่า success มาแล้วอะพร้อมมากในการที่จะช่วยเหลือทุกๆปัญหาที่คุณเจอ นะคะแล้วเขาก็แบบเขามั่นใจคือเขามั่นใจในตัวเขามากแล้วไพ่ใบสุดท้ายที่หยิบมาอีก2ใบเนี่ยเขาก็คือ เขาสามารถที่จะร่วมทำงานพร้อมที่จะทำงานมากนะคะพร้อมที่จะทำงานไปกับเรามากๆไปกับแหม่มมากๆแล้วก็ ยินดีแล้วก็เหมือนกับแบบ เหมือนกับความรู้ความสามารถของเขาที่เขาสะสมมาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะทำงานแล้วอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวติดตามแหม่มในเพจนะได้นะคะแล้วก็ใน YouTube ได้แหม่มจะพาคุณน้องมนเทวาของแหม่มเนี่ยนะคะไปรับพลังที่เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนที่จะขึ้นไปสิ้นปีนี้นะคะก็ เพื่อรับพลังที่ดีรับความเป็นสิริมงคลหลังจากตรวจดวงชะตามาแล้วไพ่ก็จะได้ชี้ทางเป็นไกด์ไลน์ชี้ทางสว่างให้กับเพื่อนๆที่มาดูดวงชะตากับแหม่มก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการดูคลิปของแหม่มไปนะคะแล้วก็ รอติดตามกับไพ่ออราเคิลอีก109ใบเร็วๆนี้นะคะบ๊ายบาย